ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมเดิมต้นซาดครับ วันนี้ผมก็มันมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละวันนี้ผมก็จะมารีวิว Battle Pass ให้ทุกคนดูนะครับผมอันนี้คือผมเปิด pass ไปแล้วนะครับผม ก็ผมจะมาบอก pass แต่ละอย่างว่ามีของอะไรบ้างนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันครับ ถ้ากดแล้วก็มาดูทีละชิ้นเลย อย่างแรกนะผมเราก็จะได้ตัว ละครปลากระป๋องมานะครับผม อ่ะงงงงงงกันหมด โลซ่าไงทุกคนเรียบร้อยเงียบกริบ <laughs> โอ้ย ต่อไปก็คือปืน ICR 1นะผมเดี๋ยววันนี้ผมจะเล่นปืน ICR 1ให้ทุกคนดูด้วยนะว่า skin นี้มันสวยขนาดไหนนะครับ แบบดูดิมันเป็นแบบ แบบสร้อยเพชรอะดูดิโคตรเท่แล้วตรงหัวกะโหลกน่ะขยับได้ด้วยเฟี้ยวจ้าด ต่อไปก็คือคอลลิงกานะผมต่อไปก็คือ ตุ้งติ้งหมวกกัปตันไพนะครับผมหมวกเลยโคตรเท่ มาเวล2ก็จะได้ CP นะครับผมแล้วก็เวล7 CP แล้วก็จะได้ CP กลับมา 440 เท่าเดิมนะครับผม ต่อไปก็คือปืน DL นะครับผม DL ได้ข่าวว่า DL กระบอกเนี้ยเหมือนใส่ holo scope อะแต่ว่ามันซูม smooth เนี่ยแบบ scope มันดูเล็กใช่ปะ แต่มันซูม smooth อะทุกคน ไปต่อไปก็คือกัปตันไพนะครับผมแบบกัปตันไพแบบนั่งผอมอะมันดูได้ไหมนี่ดูได้ นี่เท่จัดกัปตันไพ ทำไมหมวกข้างล่างไอ้หมวกข้างหลังมันสูงจังวะ <laughs> หมวกยังสูงเลย ต่อไปก็คือ Killer Drone ผมเป็นแบบ Killer Drone แบบ4อันนะทุกคนปาไปทีก็คือตายยกหมู่อ่ะ ก็เดี๋ยวถ้าผมได้มาเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ทุกคนดูนะครับ ต่อไปอันนี้คือผมอยากได้สุดแล้วดูท่า ดอกดอกโอ้โห แล้วก็ ฟาดไปที่หน้า <laughs> โคตรเท่นะครับผมแล้วก็ต่อไปคือปืนนี่เลย MX9 นะผมถ้าผมได้มาเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ทุกคนดูนะครับ นี่เลย รู้ไหม ตอนแรกที่ผมคิดมาคือมันคล้ายปืนอะไร มันคล้ายกับไอ Operator Skill ที่เขาไว้จะยิงแมลงอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นภาพไปดู ตัวเนี้ยทุกคน เหมือนนะดูดิ เอ้าเทียบมาดูเหมือนไหมเหมือนโอ้โหโคตรเหมือนเลย <laughs> เดี๋ยวผมได้มาเดี๋ยวผมรีวิวให้ทุกคนดูนะครับผม ไป ต่อไปก็คือปืน HG40 นะครับดูดิมันมีมีดด้วยโอ้โห โคตรเฟี้ยวอ่ะมีมีดด้วย นี่เราจับตรง กิฟหลังเนี่ยถ้าเราจับปุ๊บมันถ้าเราลูบลงมานี่มือเราเป็นแผลมาแล้วไม่ได้ <laughs> อะไรครับเนี่ยแบบ อยู่แบบศัตรูมาใกล้ถ้าแบบเอามีดข้างหน้าไม่ได้ก็เอามีดตรงกิฟหลัง เสยขึ้นเลยอะ โคตรเท่ครับ ต่อไปก็คือตัวละครนี่ผมบอกเลยโอ้โหเอ้าตัวละครผู้หญิงเหรอผมตอนแรกผมคิดว่าผู้ชายแหละดูอย่างเงี้ยดูอย่างนี้ทุกคนใครก็คิดว่าผู้ชายแต่ เฮ้ยผู้หญิงเหรอเฮ้ยเท่อยู่เบเล่แดงด้วยโคตรเฟี้ยวอ่ะ ต่อไปก็คือปืนไทย15นะผมนี่แบบออกแนวป่าหน่อยนะอันเนี้ยดู โคตรมีเก็บเสียงแบบผ้าพันผ้าไว้ด้วยอะโคตรเท่อะ ไป ต่อไปก็คือกระเป๋า ปกติกระเป๋ามันต้อง สะพายเอาไอ้ตรงเนี้ยมันต้องไปอยู่อีกไหล่หนึ่งไม่ใช่หรอมันได้แบบสะพายพอดีแต่อันนี้มันเฮ้ยสะพายผิดหรือเปล่าเนี่ย <laughs> งงเลย มาเวล50นะผมก็จะเป็นตัวละครของโซฟนะผมโซฟได้กลับมาแล้วทุกคนดีใจ โอ้โซฟได้กลับมาแล้วนะครับเป็นโซฟแบบ โอ้โห <laughs> ชุดเกราะเต็มกำลัง <laughs> โอ้โซฟก็เกินต่อไปก็คือปืน MX9 ระดับม่วงนะผมนี่เลยเท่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  เท่จัดจ้าดอะ ไปต่อไปก็คือกรอบรูปนะกรอบรูปนี่เฟี้ยวนะดูดิ มีวิ่งแบบ สีเขียววิ่งโคตรเท่อะ แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือนี่เลยรูปนะครับผมเป็นรูปของกัปตันไพแต่มันจะเป็นพิกเซลพิกเซลอ่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีแต่ซีนนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะไปเล่นปืน ICR1 ตัวนี้ทุกคนดูนะผมก็ intro มาเลย ก็ตอนนี้ช่องผมมีการเปิดสมัครสมาชิกนะครับผมก็ใครที่อยากมีสติกเกอร์ตามหลังชื่อแบบเท่ๆก็สมัครสมาชิกเพียง35 บาทต่อเดือนนะครับผมก็ถ้าใครอยู่กับผมไปนานๆก็สติกเกอร์ที่อยู่หลังชื่อก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับผมบอกเลยว่าหล่อเท่แล้วก็พอสมัครสมาชิกปุ๊บก็จะได้สติกเกอร์4ตัวแบบฟรีๆไปเลยนะครับผมแล้วก็ ผมอาจจะไปแบก rank ตอนนอก stream บ้างนะครับผมแล้วก็อาจจะมีกลุ่ม Discord กลุ่ม Messenger ทักคุยกันได้นะครับผมก็ประมาณนี้ก็ มาสมัครกันเยอะๆนะครับผมมาเป็นครอบครัวต้นซ่ากันก็มาดูหน้าเอาปืนของผมกันเลยนะคนดู skin ICR 1ดิ โอ้โหโคตรหล่อที่มีไอ้สนับมือข้างล่างด้วยโอ้โหเฟี้ยวไป นี่ปืนเหรอเนี่ย เริ่มใช้ตัว Monolithic Suppressor นะผมต่อไปคือ OWC Ranger นะผมต่อไปคือไม่ติดพานท้ายนะครับ ต่อไปคือ OWC Laser Tactical นะครับผมและสุดท้ายคือ 40 round Fast Reload นะผม อย่าลืมมันมี Fast นะให้ใช้ตัว Fast ดีกว่านะผมอย่าใช้ตัว magazine ปกติเลยเชื่อผม ก็ เดี๋ยวไปดู gameplay ของผมกันเลยดีกว่านะ จะเป็นยังไงว่าปืนมันจะสวยสักแค่ไหนเชียวก็ไปกัน เราเข้าไปในเกมกันแล้วแล้วผมบอกว่าเรื่องเป็นโหมด Nuketown เอ้ยโหมด Hardpoint ด่าน Nuketown โหมด Nuketown มีด้วยเหรอวะ โหมด Hardpoint ด่าน Nuketown นะครับผมดูปืนดูปืนโอ้โหแบบเป็นสร้อยแรปเปอร์โคตรเท่เดี๋ยวผมยิงให้ดูแล้ว reload ให้ดู นี่มันมีแบบป้ายแรปเปอร์แล้วไอ้โครงกระดูกข้างหลังเอ้ย หัวกะโหลกข้างล่างมันแบบ มันดูมันแบบขยับได้ด้วยอ่ะเท่จัดอ่ะ โอ้หลังเข้าเอาเหอะขึ้นไปแคมป์อะไรข้างบนบ้าน ฟืบปุ๊บปุ๊บ เอาระเบิดไปกิน เดี๋ยวนึงระแวงตัวบนบ้านอ่ะ ตายไปดิ ตาย ตาย มาดิ มาดิ
Cover me.
มาดิ โอ้ย โมโลทอฟเผา รอดเถอะ รอดว่ะเฮ้ย
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
เดี๋ยวอาจจะไม่รอดเรียบร้อยไม่รอดจริงด้วยเสีย timing อ่ะมีดก็ไม่ เอามีดออกมาเลือดก็ไม่พออีกโอ้โห very good จริงๆครบสูตรเลย เฮ้ยโดนลัด ตาย ตายตายโอ้โห ปืนอย่างสวยทุกคนเดี๋ยว อยู่ไหนอยู่ไหน สับเกิดใช่ไหมทุกคนดูตัวละครโอ้โหโคตรเท่มีแบบ ผ้าปิดปากด้วยอ่ะเฟี้ยวจัดๆอ่ะทุกคน ไป ฆ่ามัน ตายหนึ่ง จะจุกมาเตอร์เหรอจะจุกมาเตอร์จุกผิดคนแล้วนี่มันราชา ต้นซ่าราชาแห่งการวิ่ง เออตายเลย <laughs> โมจัดต้นซ่าราชาแห่งการจุกมาดิ อ้าวไม่มา ตาย ตายโอ้โหเดี๋ยว ผมจะกระโดดขึ้นมาแบบยิงหลังเขา
Enemy in sight.
เอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ตอนผมกระโดดลงมามันมีชะงักด้วยเหรอ อันนี้เพิ่งรู้อันนี้มันมีมานานแล้วหรือผมไม่ได้โดดลงมายิงบ่อยวะ หรือมันเพิ่งมีหรืออะไรยังไงผมงงนะ
Contact with enemy.
อุ้ยอุ้ยเลือดไม่พอเอ้ยกระสุนไม่พอตายโอ้โหเกือบแล้วไม่ล่ะเกือบได้เฝ้าล่างม่วงแล้ว ตายโอ้โห ปืนโคตรเท่ผมชอบปืนว่ะ ชอบ skin ปืนเนี้ย ทุกคนคิดอ่ะคิดสภาพ ทุกคนจำปืนแมนโอวอลที่มันเป็นสีแดงที่มันมาจากกล่องได้ไหม มันเหมือนอย่างนั้นเลยแต่นี่มันเป็นโซ่แรปเปอร์แบบมันออกแนวแรปเปอร์อ่ะแล้วข้างล่างมันมีแบบสนับมือด้วยอ่ะโอ้โห มีสนับมือด้วยโคตรเท่แล้วเวลาแบบ มันสอดหรือว่ามันจับเลยวะ มันน่าจะจับเลยแหละ โอ้ถ้ามันสอดนี่โคตรเท่ ตายไปดิเฟนเน็ตอ่ะ โอ้โหจะลากตัวนู้นตัวนี้มาอีกนอ อย่างชอบเลยพระเจ้าช่วย เอ้ยระเบิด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  ไม่โผล่ซะด้วย โอ้โหแล้วตัวนั้นไม่โผล่แล้วกระสุนปืนผมไม่พอ แน่จริงโผล่ดิตัวนะได้ไปเฝ้าลังม่วงแน่ ตาย โผล่ดิ ไม่ดิไม่ดิ เราจะเข้าหลังเขา ตาย ตาย ตายเออช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย เยอะมาเยอะมาเยอะมาก ตายดิ อีกตัวอยู่ไหนวะอันนี้ข้างในข้างในข้างใน เฟนนงเฟนเนตเหรอเฟนนงเฟนเนต ก็จบเกมที่เรียบร้อยนะครับผมก็150-9ผมบอกเลยว่า skin ปืนมันสวยมากเลยนะคุณแบบใครแบบ main ICR แบบโคตรน่าจัดอ่ะแบบโอ้โหมีทั้งสนับมือแรปปงแรปเปอร์อะไรอย่างเงี้ยเฟี้ยวทุกคนโอ้โห เฮ้ยมันเป็น skin แบบคล้ายๆ Man-O-War เนี่ยมันแบบเอา มาแบบเป็นเชิงแบบแรปเปอร์อะไรอย่างเงี้ย เฟี้ยวทุกคนโคตรเท่อะ ผมก็ได้แต้มทั้งหมด 4,180 นะผม ว่ายน้ำโชว์ ได้ท่าฟุตบอลเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยเอาเปลี่ยน
Nice work. Well done.
ผมก็ได้ kill ไปทั้งหมด31 kill นะผมตึงไปต้นซ่าก็ตึงไป ก็เป็นไงบ้างผมกับคลิปของผมภายนะครับก็สำหรับผมนะปืน ICR 1เนี่ยสวยแบบสวยเลยอ่ะใครอยากได้ skin เนี่ยบอกเลยว่าแนะนำให้เติมมากแต่เติมแค่440ก็พอนะผมแล้วก็จะได้ปืน ICR 1มาเล่นแบบ ถ้าใครชอบแบบสะสมเนี่ยดูดิมันขยับได้ด้วยเราไม่ต้องใส่ตุ้งติ้งแบบปรับกราฟิกเยอะๆเลยแบบแล้วแค่โอ้โห ข้างล่างก็มีสนับมือโอ้โหเฟี้ยวจัดอ่ะทุกคนตัวละครก็สวยนะครับ ก็ ใครชอบก็สามารถไปเติมซื้อกันได้ผมนี่เลยแค่เวลหนึ่งเราก็ได้ตัวละครกับปืนแล้วคนไม่ต้องคิดอะไรมาก ก็ถ้าเราแบบ เก็บ CP ไว้เราก็เติมได้หลายซีซั่นนะผมก็ประมาณนี้เลยก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าไว้เจอกันใหม่นะครับผมครับบ๊ายบายฟิล